เฮ้ยแกไม่รวมกับเครื่องฟอกอากาศนะเว้ย บอกว่าอ่ะหนูแต่หนูอ่ะกินของน้องนุชมา สามสี่ วันอ่ะหนูก็ไม่ได้เริ่มไม่ได้กินยาภูมิแพ้เลยนะ
อืม
แต่หลังจากนั้นน่ะหนูสั่งเครื่องฟอกอากาศมามันยิ่งดีอ่ะคือจากที่เรานอนไม่หลับใช่ปะ แล้วเรานอนหลับ แล้วก็แบบ ยังไงอ่ะคือมันดีหมดเลยก็เลยบอกอีว่าอีลองลองดูอ่ะนะแต่ว่าแบบเริ่มจากยาก่อนก็ได้คือถ้าเกิดว่าที่ฟอกอากาศมันมันยังไม่ ยังไม่จำเป็นก็ได้แต่ว่าลองดูว่าโอเคไหมอย่างเงี้ยแต่ว่า เจกิน สามสี่ วันที่ก่อนที่จะมีใช่เจรู้สึกเลยไม่ได้กินจากคนที่กินยาภูมิแพ้มาเป็นแบบ
เจ๊เจ๊เปิ้ลบอกเออ
ชีวิตเลยอ่ะกินยาตลอดชีวิตเลยตั้งแต่โอ้โห
ตลอดชีวิต
ตั้งแต่
กินมากี่ปีแล้วอะคะ
หุยกินมา เกือบยี่สิบปีได้นะ
แต่
อืม
เป็นโรคภูมิแพ้ตั้งแต่เด็กเลยแต่ว่า
อ่า
ไปหาคุณหมออ่ะแล้วก็เลิกหาคุณหมอเพราะว่ารู้สึกว่าทำยังไงมันก็ไม่หายอ่ะก็ได้แต่กินยากดภูมิอ่ะ แต่หลังจากมาประกอบอาชีพด้วยอ่ะนะก็คือตัดขนหมาเนาะก็ก็รู้อยู่ว่ามัน
ก็จะเจอ อ่า
มันไปกระตุ้นเนาะ
ใช่มันกระตุ้นตรงนี้ด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นหนักแต่หลังจากที่
อ่า
ใช้เครื่องฟอกอากาศด้วยที่ร้านด้วยนะซื้อไว้สองตัวเลย
ดีกัน
ค่ะ
ที่ห้องนอนด้วยที่ร้านด้วยตอนนี้คือ มันสัมผัสได้อะเพราะมันดีจริงๆคือไม่รู้นะไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าว่าใครจะยังไงแต่สำหรับเราอะ คือจริงๆถามว่า เชื่อไหมเลยถ้าไม่ได้เทสอะ ไม่ได้เทสนะก็ ก็เฉยๆเพราะว่าฟังมาเยอะมากแอมเวย์ฟังมาเยอะมาก
อืม
รู้ว่าดีแต่ว่าเออไม่ใช่ไหม
ก็ เออตั้งอย่างที่บอกอะคือแบบรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยมัน จริงเหรอวะอะไรอย่างงี้ใช่แต่พอเออน้องนุช มาให้เจกินอะเจรู้สึกเลยว่าแบบว่าเออสุดยอดอะ
อันที่กินคือตัวไหนคะ
กินทุกตัวเลยค่ะกิน
ตอนเริ่มบอดี้ทีอ่ะดูได้ให้กินก็เขารู้เจเปิ้ลเป็นภูมิแพ้ไงก็จัด
เนี่ยบนบนโต๊ะ ชุดใหญ่เลยค่ะ
อ่า
เลย Double X วิตามิน บี ซี กระเทียมน้ำมันปลา
อ่า
เอ
ผลไม้รวม
จะผลไม้รวม
อ่า
ครบอะรู้สึกจะครบเซต
เออครบ ก็ถึง
สุดยอด
สี่วันเหรอคะสามสี่วัน
บอกว่า <coughs> ช่วงแรกๆเนาะที่กินอืม
แรกๆแต่เจ๊ก็ยังกินอยู่นะ
แล้ว
อ่า
คะ
ก็กิน
ฮะ
ทุกวันกิน
เรื่อย
อ่า
ได้ตลอดไม่ใช่เหรอเช้าเย็น
ๆใช่ใช่ใช่
กินตลอด
คือแค่แค่แต่แค่ไม่ไม่กี่วันก็รู้สึกละ
ใช่กินได้ประมาณ
อ่า
สามสี่วัน
สี่สามสี่วันนี่แหละ
เปิ้ลบอก
รู้สึกเลยว่าก็คือเริ่มตั้งแต่คืนแรกเลยก็คือว่า ลองเทสตัวเองเลยว่าเฮ้ยจริงอย่างที่เขา คือคือน้องนุชนะเขาบอกว่าเอ้ยกินแล้วมันจะทำให้ภูมิ
อ่า
คุ้มกันมันจากที่
ดีขึ้น
คือคือเจ๊นะเป็นคนนอนน้อย
ค่ะ
เพราะเนื่องจากลุกขึ้นมาสั่งน้ำมูกตลอดเวลา
อ่านอนไม่หลับด้วย
อ่ะตลอด สองเป็นคนที่ทำงานหนักแล้วก็เป็นคนที่ชอบเล่นเน็ต
อืม
เออเล่นตลอดเวลาแล้วก็นึกออกไหมพอนอนน้อยปุ๊บเข้าใจเนาะเพราะเราโตมาเราก็รู้อยู่แล้วไอ้เรื่องที่ว่าเออนอนน้อยมันทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่องอะไรแบบเนี้ย ด้วยอาชีพด้วยอะไรด้วยทีนี้น้องนุชก็มาแนะนำว่า ลองกินตัวนี้ดูลองใช้เครื่องฟอกอากาศจากที่เรา เออเราหายใจมันไม่โฟลว์แอร์แอร์ในห้องเราจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
คือเคยได้ยินมาทุกอย่างแหละแต่ไม่มีความศรัทธาเนาะ
อา
เข้าใจใช่ป่ะ
เข้าใจค่ะ
เอออันนี้พูดความจริงนะเพราะว่ามนุษย์เราเป็นแบบนี้จริงๆคือไม่ไม่มีความศรัทธาในสิ่งที่เราไม่ได้เทสไม่ได้ลองถ้าคนเราได้ลองอย่างจริงจังนะ
อ่า
ขอบอกเลยว่าถ้าจริงจังนะคือครั้งแรกอะจริงจังยอมรับเลยว่า
เห็นผล
ด้วยความที่ว่าพี่หญิงอะแฟนอะเขาบอกว่า เฮ้ยตลอดชีวิตคุณอะคุณกินยาตั้งแต่รู้จักกันมาเลยอะคุณกินยาคืนนึงเป็นกำๆอะ
อืม
ก็คือกินอะไรรู้ป่ะ ภูมิแพ้แก้หวัดลดน้ำมูกแก้หอบ โอ้กินทุกอย่างอะ ก็ยังกินก็ยังตื่นขึ้นมาครึ่งคืนคุณก็ยังสั่งน้ำมูกเหมือนเดิมแล้วพลอยทำให้คนข้างๆเขานอนไม่หลับอะพี่หญิงเขาก็เลยกืลายเป็นนอนไม่หลับไป
อืม อ ม
ก็นอนน้อยไปด้วยอีก
ด้วยเขา
อืม
ใช่คือเขาก็เลยว่าเฮ้ยเป็นอีกแล้วเหรอแล้วบางคืนลุกขึ้นมาหอบเลยนะหอบแบบ
อืม
หนักมากอะ หอบเป็นเสียงวีดวีดเลยอะแล้วต้องพ่นืยาด้วย
อ ม
ต้องระวัง
แล้วก็ จากที่เรากินยาก่อนนอนไปแล้วใช่ปะต้องกินยาเพิ่มอีก
ต้องกินระหว่างกลางคืนอีก
อืม
ใช่เพราะว่าคือไม่กลัวความตายตอนนั้นคือกลัวความว่าเดี๋ยวเราจะช็อกมากกว่า
เดี๋ยวหายใจไม่ออกเออ
อ่า
อืม เออแล้วหลังจากนั้นนั่นแหละก็ลองเทสตั้งแต่คืนแรกเลยอะว่า กินครบทุกอย่างเลยรู้สึกจะประมาณ เกือบเกือบแปดเม็ดอะถ้าจำไม่ผิดคืนนั้นอะ ปุ๊บแล้วก็นอนนอนแล้วก็ ยังมีนิดนึงแต่แต่ก็ไม่ได้เยอะนะ
แล้วคืนแรกกินยาได้ไหมคะ
แล้วก็ กินสิกินที่ที่ที่
เอากินก่อนเพราะเรายังไม่ลองเนาะเลยไม่รู้
อ่ะก็ไม่อ๋อหมายถึงว่ายายาภูมิแพ้ไม่ได้กินกิน
คือยายา เอาคืนแรก
อืมกิน
อันนี้แหละ
เลยด้วย
ด้วย
ใช่เจ๊ลองเทสเลย
ว้าว ลองเลยคืนคืนแร
อ่า
ใช่
กเลย
แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าอ่าเรื่องนอนนี่ก็ยังคือตอนนั้นยอมรับเลยนะว่ายังไม่ได้เครื่องใช้เครื่องฟอกอากาศด้วย
ยังไม่ได้ใช้
แล้วก็แต่มันดีขึ้นตรงที่ว่าไม่ได้ลุกมาสั่งน้ำมูกเยอะแต่ลุกมายังลุกวันที่สองก็
อืม
สั่งน้ำมูกน้อยลงไปอีกวันที่สามก็น้อยลงก็เลยว่าเฮ้ย เออบอกพี่อย่างนี้แล้วว่าเฮ้ยเฮ้ยแบบ มันใช่อ่ะแบบว่า
เออ
เฮ้ยมันดีว่ะแบบว่าเอ้ยเราไม่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะ
เราเจอแล้ว
เออไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
<laughs>
ทีนี้ น้องนุชก็เอา อ่าเครื่องกรองเครื่องฟอกเนี้ยมาให้เจ๊รออีกสามคืนสามคืนเนาะ
อืม
สามคืน คืนแรกน้องนุชบอกว่า ลอง test จากเจ้านี่ก่อนเจ้าเจ้าปันดินเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยยังไงวะ test จากปันดินเจ๊ปันเชื่อป่ะน้องหมาคือเจคือปั้นดินเนี่ยนะเป็นหมาที่แปลกมาก กลางคืนตีหนึ่งหรือตีสองเนี่ยเขาจะเขาจะไม่ฉี่บนที่นอนเขาจะเป็นหมาที่ฝึกมาเขาจะต้องเรียกเราให้ลงไปฉี่ในถาดเขาจะเขี่ยเขี่ยเขี่ย
อืม อืมอืม
ตั้งแต่เอาเครื่องนี้มาคืนแรก จะเชื่ออัศจรรอหันมากคือแบบว่า เฮ้ยรีบไลน์ไปบอกนุชว่าเฮ้ยนุชแบบว่าแม่งไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เฮ้ยหมาฉันน่ะมันไม่ลุกเลย มันนอนทั้งคืนเลยมันไม่ลุกฉี่จริง
เออ
คือฉี่ก่อนนอนทีเดียวแล้วยาว
ๆแล้ว
หลับตลอดคืน
ใช่ฉี่ ใช่เขาหลับ แล้วตัวเจ๊เองอ่ะเจ๊ก็หลับคือเอาจริงๆแล้วว่าคนเป็นภูมิแพ้นอนกรนเสียงดังนะ
อืม
เออตั้งแต่เริ่มกินอันเนี้ยคือพี่หญิงบอกเลยว่าไม่ได้ยินเสียงหายใจฟีดฟีดอ่ะคือพี่อ่ะไม่ได้นอนกรนหรอกเพราะว่าพี่ไม่ได้เป็นคนอ้วนมากแต่ว่า มีเสียงหายใจจากหวัดอ่ะ
หลอดลมมัน
หลอดมัน
หลอดมันเล็กมันตีบ
เออนึกออกใช่ป่ะเออมันจะดังอ่ะแต่พี่หญิงว่าเฮ้ยไม่ได้ยินแล้วอ่ะแบบคือตัวเองแล้วเราตัวเองหลับลึกมากอ่ะพี่หญิงบอกบอกเจนะ เจก็บอกเธอรู้ได้ไงวะเพราะฉันหันไปเธอก็หลับลึก <laughs> ไม่ก็เลยแบบว่าแซวกันนะแต่จริงๆอะมันหลับสบายจริงๆสามวันก็เลยตัดสินใจซื้อซื้อสองตัวเลยอะคือ
<laughs>
ไม่รู้ดิคือรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยเราต้องเริ่มรักตัวเองอะแล้วแล้วแล้วอะไรที่แบบ มันได้ผลอะ ก็คือเราเสียเงินซื้อยาเนาะเจมานั่งคำนวณดูเนาะ
อย่ารอเลย
จริงเพราะว่าเราซื้อยาอาจจะไม่ได้แพงหรอกยาภูมิแพ้อย่างเงี้ยยี่สิบสามสิบแพ็กเกจไอแผงหนึ่งใช่ป่ะแต่เรากินทุกสัปดาห์เพราะว่า
ค่ะ
ทุกวัน
พี่กินทุกคืนไง
อืม
กินทุกแบบพูดง่ายๆว่า
ต้องกินทุกวันเลย
กินทุกวันน่ะเพราะ
วันละอาทิตย์ละ
กินเกินโดสด้วย
ฉะนั้นแผงหนึ่งมีแค่สิบเออแผงหนึ่งมีแค่สิบเม็ดเพราะฉะนั้นคุณจะกินได้อาทิตย์หนึ่งคุณกินกี่แผงอะ อ่ะอาทิตย์หนึ่งไม่ต่ำกว่าร้อยอัพใช่ป่ะแล้วมันไม่ได้แค่นั้น อ่า ยาขยายหลอดลมอะแผงหนึ่งที่เจซื้อมันจะเป็นยาขยายหลอดลมสีขาวใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันจะประมาณห้าสิบบาท ซื้อทีก็ซื้อแบบว่าเป็นกล่องของเขาเลยเป็นสองสามร้อยอ่ะอืมซื้อมาไว้แล้วยาพ่นนี่คือซื้อบ่อยมากอ่า
ต้องมีสแปร์เอาไว้ด้วย
ร้อยกว่าบาทร้อยแปดสิบ
ตอนนี้เคลียร์เลยค่ะ
ตอนนี้เต็มบ้านเลยค่ะที่พ่นเพราะว่า
<laughs>
ไม่ได้ใช้
แต่ไม่ได้ใช้แต่ว่าตอนเนี้ย
เคลียร์
คือ เหมือนว่ามัน safe ลงไงยาพ่นอ่ะก็ก็คือยอมยอมแล้วว่ามัน
อืม
safe ลงเพราะว่าปกติพ่นทั้งวันทั้งคืนเลย จริงแล้วหมอเคยเตือนแล้วนะเพราะว่ามีอยู่ครั้งนึงเคยล้มป่วยแล้วไปไปตรวจเลือดอะไรอย่างเงี้ย แล้วหมอบอกว่าเอ้ยคุณอ่ะใช้ยาพ่นมากเกินไปไม่ใช่ดีนะครับ เออยาพ่นอ่ะถ้าพ่นผิดอ่ะมันทำให้อะไรสักอย่างไม่รู้ข้างในอ่ะมัน คือบางทีเราพ่นผิดแล้วมันไม่ได้ลงนะมันติดค้างอืยู่บนเพดานนึกออกปะ
อ ม
ใช่
ใช่มันมีวิธีพ่นนะการพ่นยาเนี่ยเออแต่
อืม อืม
คือถ้า
เราแบบ
ยาพ่นมันจะมีตัวเขียวกับตัวที่เป็นสเตียรอยด์ถ้าใช้ผิดอ่ะแล้วติดในช่องปากเกิดฝ้าขาวเสียงแหบคือมีข้อตามมาอีกเยอะๆมากใช่
อืม ใช่ใช่มันมีข้อเสียเยอะมากอ่ะหมอบอกอันนี้หมอบอก เออแล้วตั้งแต่มาเจอของน้องเนี่ยคือถามว่าพ่นยาไหม มันมันมีเนาะแต่เรื่องภูมิแพ้หายเลยอันนี้เรื่องจริง
เฮ้ยกรี๊ดอ่ะ <laughs>
คือเรื่องภูมิแพ้อะจากเป็นมาทั้งชีวิตหายเลยก็คือว่ากลางคืนไม่เคยลุกมาสั่งน้ำมูกยกเว้น เอ่อตื่นเช้ามาแล้วเข้าห้องน้ำ ลงมารีแลกซ์ข้างล่างหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะจาม
อืม
คือเหมือนกับ
นิด
อืม
เรา
นึง
เออนิดนึงอ่ะคืออันนี้คือปกติที่ว่าข้างบนอากาศมันโฟลว์ไงเข้าใจใช่ป่ะในห้องเพราะเราติดอันนี้ไว้ในห้อง
เช้า
อ๋องั้นนี่ต้องมีข้างล่างอีกตัวละค่ะ
<laughs>
<laughs>
จะได้โปรทั้งบ้าน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่จะได้โฟร์ทางบ้าน
เดี๋ยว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 ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้หมด
<laughs>
คือคือแต่อยากได้ถามว่าอยากได้ไหมอยากแบบ อยากได้อะแต่ว่าแบบว่าเออเรา ตอนนี้ก็ติดที่ร้านติดที่อะไรคือรู้สึกเหมือนว่ามันมันโอเคอะ
ค่ะ
คือตอนนี้มันดีขึ้นเยอะเลยอะแบบ เยอะมากอะแล้วก็แนะนำ ให้ให้ที่บ้านนะให้แม่พี่หญิงไง
เออเออได้ไปลอง
อืม
นี่ไงเจส่งเลยพอซื้อปุ๊บส่งเลย
ตัววิตามิน
ดีค่ะ
เขาขาดวิตามินหมอบอกอันเนี้ยคุณแม่อายุหกสิบห้าแล้วแม่พี่หญิง
ค่ะ
เขาโทรมาไงบอกว่าเขาไปหาเขาเป็นลมแบบว่าวูบวูบเหรอเขาเรียกวูบเหรอเออเขาก็ อะไรอะ หมอบอกตรวจว่าขาดอาหารไม่ครบห้าหมู่แปลกไหม แปลกเนาะ
สารอาหารครบห้าหมู่
เออสารอาหารไม่ครบห้าหมู่
คนเป็นคนเยอะเป็นเยอะค่ะ
แต่แกเป็นคนที่ผอมมากนะ
ค่ะ
จะบอกว่าไม่ต้องผู้ใหญ่พี่อย่าง
แม่
จริงๆรุ่นรุ่นเราเนี่ยก็เป็น
อย่างเราเนี่ยแหละเอออย่างเราเนี่ยก็เป็นไม่จริงไม่ครบจริงๆเรายังไม่ใช่
แต่ด้วยวัยเราอะเนาะมันยังไม่ได้แสดงอาการอะไร
แต่ผู้ใหญ่เขา
แต่เจ๊คิดว่าเจ๊ขาดเจ๊รู้
ด้วย วัย
อืม
หนึ่งไม่กินผัก
อืม
ไม่ชอบผักเลย เอ่อที่ยังอยู่ได้คิดเอานะตัวเองอ่ะเป็นคนกินน้ำเยอะ
อืม
จริงเป็นคนกินน้ำเยอะมากๆเลยแบบว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแบบกินอะไรก็ได้ที่เป็นน้ำแบบน้ำผลไม้
ใช่
น้ำเปล่าเงี้ย คือเป็นคนกินน้ำจริงจังมากอย่างสมมติไปเดินตลาดเงี้ยต้องถือน้ำตลอดเวลาเลยถ้าไปตลาดนัด
อืม
คือเป็นคนที่เขาเรียกอะไรวะ
ข้อดีมากเลยนะ
ขับถ่ายเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระบบ เออเผาผลาญน่ะสุดยอดเลยอ่ะแล้วเป็นคนถ่ายง่ายมากด้วย
ถ่าย ค่ะ
อืมยิ่งมากินไอ้นี่ของเธออะอะไรนะ
วันนี้ไฟเบอร์
ใช่ไฟเบอร์ของเธออะ
ไฟเบอร์ผงเพิ่งมีข้อมูลเปิ้ลถ้าเป็นผงอะมันทำให้อึมันนิ่มแล้วมันก็ถ่ายง่ายแต่ถ้าตัวที่มันจะไปกวาดลำไส้เราให้สะอาดเนี่ยคือไฟเบอร์เม็ด สุดยอด
ไม่รู้อะรู้แต่ว่าตอนนี้กินของเธอฉันก็แบบเข้าห้องน้ำแบบแล้วฉันน่ะไม่ชอบเธอรู้ไหมเดี๋ยวนี้ฉันต้องขับรถจากปั๊มน้ำมันมาบ้านเพื่อมาเข้าห้องน้ำเพราะว่าฉันน่ะถ่ายบ่อยมากแล้วฉันก็รู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยตรงนั้นมันไม่โฟลว์ไม่สะอาดฉันไม่ได้ฉันต้องกลับบ้านฉันจะ
<chuckles>
แล้ววันหนึ่งวันหนึ่งต้องถ่ายกี่รอบของพี่เปิ้ล
สบาย อุ้ยเช้ามา
กินเสร็จปุ๊บถ่ายเลยปะ
พูดเรื่องนี้แล้วนะ <laughs> เช้ามาใช่พอกินอาหารเสร็จใช่เข้าห้องน้ำก่อนออกจากบ้านเข้าห้องน้ำบ่ายๆถ้าเดี๋ยวฉันกินอะไรสักนิดนึงอ่ะเดี๋ยวฉันปวดท้องอีกแล้วฉันก็วันหนึ่งสามครั้งมึงอย่างต่ำนะแต่บางวันสี่ อืมแต่เป็นคนถ่ายง่ายอยู่แล้วนะถึงถึง
เป็นคนเป็นคนไม่กินผักแต่กินถ่ายง่ายเพราะว่า
ใช่เป็นคนถ่ายง่ายเป็นคน
ค่ะ ก็น้ำน้
น้ำทั้งหมด
ใช่เป็นคนกินน้ำเก่งมากน้ำอ่ะซื้อมาเป็นแพ็คๆอย่างนี้เลยนะ
ำอืม
หมดจะไปเดินเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่พี่ต้องถือน้ำ
แต่น้ำอ่ะถ้า
ติดน้ำ
อันนี้ก็มีอีสปริงแล้ว
กินน้ำเยอะ อยาก
ไม่มี
อ้าวเหรอคะ
จริงๆเจเปิล
ยังไม่ได้ติดเพราะว่าไม่ได้
เจเปิลอยากบอกนะอีสปริงอะ work มากคือเพื่อนนุชอะต้อมอะ เขามีคอนโด
เจ๊ดันไป